สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดีจ้าสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปันเนาะวันนี้ป้าอ้อยไม่ไม่ได้ส่งนะจ๊ะส่งพรุ่งนี้แน่นอน ใครที่รอรอได้เลยจ้ะพรุ่งนี้ส่งแน่นอน มา เราไม่ช้าเราค่ายกันเลยจ้ะวันนี้ ต้นแรกต้นแรกเลยก็คืออะไรนี่อันนี้คือราหูอมจันทร์นะจ๊ะนี่ราหูอมจันทร์เนาะต้นที่หนึ่งอันนี้ไม้มีหัวแล้วนะจ๊ะ เพื่อนๆจ้าไม้มีมีหัวแล้วเนี่ยใครสนใจทักป้าอ้อยมาได้เลยเดี๋ยว ป้าอ้อยผูกให้ใหม่ นี่อันนี้คือราหูอมจันทร์ ปึ๊บ เดี๋ยวผูกให้ไหมนะจ๊ะ ราหูอมจันทร์ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทนะจ๊ะสองร้อยบาท สวยๆกัดซี่สวยแล้วแต่หู้ยังไม่มานะหู้ยังไม่มานะจ๊ะ นี่หู้ยังไม่มา เข้าแข็งแรงดีแต่ใบเข้าโค้งลงเพราะว่านั่นแหละก็ น่าจะจะคล้องเข้ามัดไว้นี่เห็นปะจ๊ะ กัดซี่สวยดีแล้วเนาะเนี่ยแต่หู้ยังไม่มานะจ๊ะลาหู้อมจันทร์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทจ้ะ ใส่แม่พันธุ์บอนมีหัวจ้ะ ลาหู้อมจันทร์ ซ่องร้อยนะจ๊ะนี่ต้นนี้ซ่องร้อยบาท นี่ใครจะรับก็ทักมานะซ่องร้อยอ้าวแคปไว้เลยนะจ๊ะนี่แคปไว้เลยกัดซี่หลายๆสวยๆดุๆแล้วเนาะ ต้นที่หนึ่ง อึ๊บ ต่อไปต้นที่สอง ต้นที่สองมีนามว่านพเก้า นพเก้าจ้าเดี๋ยวก่อน อ้อยมานั่งก็จัดแต่งส่งให้ด้วยเลยเพื่อนๆก็จะได้เห็นเลยเนาะ นี่ ให้เห็นกับตาไปเลยว่าต้นเขาก็แข็งแรงดีบางทีที่มันเอ็นที่มันอะไรก็เพราะว่า นั่นแหละน้ำ เวลาเรารดน้ำอ้าวไม้ยาวๆนี่เพื่อนๆเดี๋ยวป้าอ้อยปักเอามามัดนึงสิไม้ยาว นพเก้าต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่สองร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ นพเก้าข้อที่สองร้อยยี่สิบกันแล้วกันเพื่อนๆโอ้โหออกจะสวยขนาดนี้เนาะ ใส่ตั้งแม่ใส่แม่พันธุ์แหละมีหัวแล้วเพื่อนๆแล้วก็ ใบก็ดูแปลกดีด้วยนะนพเก้าต้นนี้จะบอกให้ต้นนี้ใบไม่สวยป้าอ้อยดึงทิ้งมีลอดแทงขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยขอเก็บ ความเรียบร้อยให้ก่อน นพเก้านี่สวยจริงจะกัดนะหน้าแดงใบมีปลายข้าว คาดสีเรื่องอย่างเดียว อาจจะมาอีกหน่อยไม่ช้าสีเรื่อง ข้อป้าอ้อยมีสีเรื่องกับสีเขียว แล้วก็สีแดงค่ะสีข้าวนี่นะจ๊ะนพเก้านี่เห็นปะ ป้ายข้าวนี่ อันนี้ก็ป้ายเห็นไหมจ๊ะนี่เนาะนพเก้าซ่องร้อยยี่สิบจ้ากระถางนี่ ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะใส่แม่พันธุ์ นพเก้าสองร้อยยี่สิบบาทจ้านี่ราคา สวยๆมีนอแล้วนะจ๊ะมีนอแล้วเนาะนพเก้านี่เนาะ ต่อไป อันนี้อันนี้อ่าเป็น เดี๋ยว ใบมันเรื่องป้าอ้อยจะไอ้นี่ให้ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ ลูกไม้นะจ๊ะลูกไม้เพื่อนๆจ้าลูกไม้ ลูกไม้อันนี้ เดี๋ยวก่อนป้าอ้อยข้อแต่งให้ก่อนจ้ะป้าอ้อยยังไม่ได้แต่งพอดีรีบรีบเร่งพ้าจ้ะ เร่งพ้าเสร็จก็มานี่มา ค่ายบอนให้เพื่อนๆนี่แหละจ้ะถึงได้ไหมไอ้นี่ไง นี่ ป้าอ้อยแต่งเสร็จแล้วอึ๊บ ฟึบฟึบ อันนี้มีหนึ่งสองสามอันนี้มีห้าต้น ห้าต้นในหนึ่งกระถางฟอร์มกอนะจ๊ะอยู่กระถางห้านิ้วฟอร์มกอลูกไม้ป้าอ้อยจะเคี่ยวลูกไม้อันที่หนึ่งเนาะลูกไม้อันที่หนึ่ง ลูกไม้ที่หนึ่งป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาท มีห้าต้นจ้าเข้าจะคล้ายๆพันดาวเพื่อนๆแต่เข้ามีด่าง มีด่างเหมือนใกล้เพชรพิรุณรัตน์นะแต่แต่เข้าไม่ตะปุ่มตะป่ำอะ ลูกไม้หนึ่งอ่ะลูกไม้ใบข้าวดีกว่า ใบข้าวข้าวเนาะใบข้าว เท่ากับซ่องร้อยยี่สิบนี่ลูกไม้ใบข้าวนี่นะจ๊ะ จำชื่อไว้นะจำชื่อ แต่จริงๆไม่ได้ข้าวนะจ๊ะเขามีด่างเขามีปลายอ้าวนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าเนาะซ่องร้อยยี่สิบ ต่อไป ต้นนี้คือชื่อนาลีบูรพาเพื่อนๆมีซ่องต้นไม้มีหัวด้วย นี่นาลีบูรพาแต่เข้าหนาจะแพงเนาะเข้าไม่ปลายเนี่ยแต่แข็งแรงเพื่อนๆถ้าเกิดเอาไปทำจำนวนเขาก็อาจจะออกมาเหมือนแม่นะเพื่อนๆเพราะว่าป้าอ้อยเคยนะ ที่เอาไปทำจำนวนเขาก็ออกมาเหมือนเกาะเกตที่ไม่ปลายค่ายเพื่อนๆไป พอป้าอ้อยเอามาทำ ไหนอยู่ไหน ข้อหน่อยสิซี่ข้าวๆนู้นที่เอาออกมาจากตู้อบอ่ะ วันนี้ป้าอ้อยเอาออกมาจากตู้อบแล้วเอามาไว้ข้างนอกอีกสักอาทิตย์ก็จะค่ายจะมีไก่ใบข้าวๆด่างๆนะไงข้างไก่ทองอ่ะใบข้าวๆด่างๆคว้ามือ นั่นแหละ ไม่ใช่เกาะเกตใบข้าวๆด่างๆนี่เดี๋ยวป้าอ้อยจะให้ดูไม่ด่างนะเพื่อนๆนะนะด่างกระจี๊ดหนึ่งแล้วก็นี่ป้าอ้อยผ้าชิ้น นี่เป็นฝีมือของป้าอ้อยเองนี่คือเกาะเกตเนี่ย เห็นปะจ๊ะเพื่อนๆนี่ป้าอ้อยเพิ่งเอาออกมาจากตู้อบชิ้นผ้าเขาป้าอ้อยเองดูลากดิ <laughs> อันนี้ฝีมือของป้าอ้อยอันนี้มีซ่องต้นนี่เห็นไหม ด่างทั้งหมด ทั้งๆที่ไม่ด่างเลยที่ป้าอ้อยเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูอยู่แล้วเออเนี่ยแต่นี่ป้าอ้อยเอามาตั้งให้แข็งแรงก่อนแต่เข้ากับแข็งแรงเนี่ยเนี่ยบอนเขาป้าอ้อยจะส่งอย่างนี้เลยจ้ะ เอาไปเก็บถ้าเกิดใครนั้นรอรับได้เลยไปปลายอาทิตย์นี้แหละจะเอาออกมาค่ายอ่ะนี่คือนาลีบูรพานะจ๊ะมีซ่องต้นมีหัวแน่นอนซ่องต้นนี่ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อย นาลีบูรพาแต่เขาก็สวยนะจ๊ะ นาลีบูรพาซ่องร้อยบาทเพื่อนๆมีซ่องต้นเท่ากับต้นละร้อยแล้วมีหัวแน่นอนใส่แม่พันธุ์นี่เพื่อนๆเอาไปสามารถขยายพันธุ์ได้เลย ออกมาเดี๋ยวเข้าก็ป้าย อันนี้ก็คือลาหูอมจันทร์อีกหนึ่งต้นจ้ะอันนี้เริ่มมี เริ่มมีหู้แล้วอันนี้เริ่มมีหู้แล้วนี่ นี่มาจากที่เดียวกันแล้วจ้ะอ่าลาหูอมจันทร์ซ่องร้อยบาทเหมือนกันจ้า ลาหูอมจันทร์ เออ เรียกจริง <laughs> กูก็ทำคลิปเสียง แล้วผ้านี่ก็ชอบเรียกเราก็ลืมตัว ลาหู โอ้บางทีลูกค้าถามป้าอ้อยวันนั้นเสียงเฮ้อเออเขาเรียก จะไปทำไงโอ้โหเราก็ตัดต่อไม่ทันลืมนึกไปว่าตอนอยู่ในคลิปคุยกัน แต่ละเรื่องเนาะนี่นะจ๊ะซ่องร้อยบาทจ้าลาหูอมจันทร์อ่าใครจะรับก็ทักมา นี่โอ้โห อันเนี้ยมีนามว่านพสูนเพื่อนๆนพสูนก่อนเนี่ยไม่ต้องบอกหรอกหัวยังใหญ่ ก่อใหญ่มากเลยแล้วดูใบ ใบอย่างเงี้ยเพื่อนๆใบแบบ โอ้โหสวยมาก เจ๊งวุบแล้วก็คือใส่แม้เลยจ้ะหนึ่งสองสามแล้วก็เนี่ยมีนอลูกเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นี่นี่ก็คือนอลูกนะแล้วเนี่ยต้นแม่ทั้งนั้นเลยเนี่ยมีหัวแนะหัวใหญ่กอใหญ่ ใบงิกสวยแล้วจ้ะนพสูนนี้เนาะนพสูนต้นนี้ป้อยข้อที่ ซ่องซ่องร้อยแปดสิบบาทได้ไหม ป้อยจะบอกว่านพสูนเนี่ยก็คือนพเก้าเพื่อนๆนพเก้าที่ไม่ไม่ป้าย ป้อยรู้แล้วนพเก้าที่ไม่ป้ายเข้าจดทะเบียนเป็นชื่อนพสูนแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าป้าอ้อยเคยเอามาค่ายไล่ขังแล้วจะบอกว่าค่ายดีมาก ที่เขาเรียกกันนพเก้าแพงอ่ะคือนพสูนเนี่ยเพื่อนๆเขาจะป้ายแดงลักษณะนี้แล้วก็จะออกมาสวยด้วยเพื่อนๆนี่เห็นอย่าง ให้ดูใบ นี่นี่เนาะเพื่อนๆนี่เห็นไหมจ๊ะนี่เนาะ ป้อยข้อที่ซ่องร้อยแปดสิบบาทเพราะว่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณหกต้น ที่ข้อเพราะหัวใหญ่เพื่อนๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปผ่าก็บอกแล้วอาจจะกลับมาป้ายได้บอนพวกเนี้ยเขากลับมาเมื่อนพอเมื่อนแม่ได้เมื่อนเกาะเกตป้าอ้อยเมื่อกี้เห็นไหม ป้าอ้อยก็ลองผ้าไปงั้นแหละไม่ได้นึกว่าเขาจะช่วยเพื่อนๆเออ อันนี้นพสู้นะจ๊ะ สองร้อยแปดสิบเนาะเพราะว่าอ้อยป้าอ้อยค่ายจำนวนที่ว่าเขามีหัวแล้วก็ต้นใหญ่ สามารถเนี่ยทำพันธุ์ได้เลย นี่ อ่ามีตามตามคำเรียกร้องใครอ่ะใครที่ทักป้าอ้อยใน YouTube ว่าให้ห้าไว้เนี่ยป้าอ้อยได้มาแล้วกอธรรมชาตินะจ๊ะทศกัณฐ์กอธรรมชาติกอนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหม ลูกดกทางนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่นะไม่ใช่ รวมนะจ๊ะกอธรรมชาตินี่กัดซี่แบบนี้เพื่อนๆนี่ กอนี้ยกกระทั่งแปดนิ้วป้าอ้อยข้อที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆทศกัณฐ์เนาะ สี่ร้อยห้าสิบบาททศกัณฐ์ ทศกัณฐ์น่ะมีไว้เถอะเพื่อนๆจ้า ไม่มีจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ สี่ห้าศูนย์ ทศกัณฐ์ ไม่ต้องขยับล็อกไม่เป็นไรเอาไว้อย่างนี้แหละไว้ได้เพราะว่าเราไว้อย่างนี้ทุกวัน เดี๋ยวพอเอานนก็มาใส่อันนี้ไง จัดระบบเรียบร้อย ทศกัณฐ์อย่าลืมนะจ๊ะทศกัณฐ์นะ สี่ร้อยห้าสิบมีสี่ต้นหรือห้าต้นเป็นกอธรรมชาติจะเป็นกอธรรมชาติแล้วเข้าเริ่มกัดซี่อย่างเงี้ยก็คือแบบว่าต่อไปเขาจะสวยขึ้นมาแล้วจะไม่มีใบเขี้ยวขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า อ่ามาต้นต่อไปอันนี้มีนามว่าณเมืองนนท์เพื่อนๆณเมืองนนท์นี่แต่มันแพงมาซี่นี้นี่เห็นป่ะณเมืองนนท์มันไม่ไม่มีซี่ชมพูเอาที่รับได้แล้วลำต้นใส่แม่พันธุ์ป้าอ้อยบอกแล้วว่าข้องแพงอ่ะเดี๋ยวเขากลับมาเมื่อนพอเมื่อนแม่เขาได้นะจ๊ะณเมืองนนท์ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทจ้ะณเมืองนนท์นี้คือบอนเทปเขาอยู่นะ ป้าอ้อยจะเขียนว่าณเมืองเมืองนนท์แพงกันแล้วกันเนาะ แพงก็คือเขาไม่สีชมพูนะจ๊ะสองร้อย ใส่แม้เลยนะ อันนี้มีหัวเลยนะจ๊ะให้ดูต้นก่อนนี้อืม ขี้เล่ตรงไหนโอ๊ยณเมืองนนท์นี้ ใครอยากได้ก็ทักมา อันนี้ก็คือนายจัน อันนั้นนายทองเม็ดอันนี้คือนายจันนวดเคี้ยว เพื่อนๆนายจันนวดเคี้ยวฟอร์มกอธรรมชาตินะจ๊ะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นทั้งหมดมีหกต้น นายจันนวดเคี้ยวอยู่ตับ ตับอะไรวะตับวีรชน นายจันนวดเคี้ยวอยู่ตับวีรชนมีหกต้นฟอร์มกอธรรมชาติรวมถึงอีต้นเหล็กกระติ้วริ้วดีด้วยนะป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท เพื่อนๆฟอร์มกอสองร้อยห้าสิบบาทไปห้าที่ไหนได้ เมื่อกี้บอกชื่ออะไรนะนายจันนวดเคี้ยวเออกูเนาะ นายจัน โยตับ วีรชนนะจ๊ะนายจันนวดเคี้ยวสองร้อยห้าสิบบาท เป็นไม้ฟอร์มกอนะจ๊ะนายจันนวดเคี้ยวนี่สองร้อยห้าสิบนี่เพื่อนๆใครจะรับก็ ทักและโทรห้าป้าอ้อยได้เลย อ้าวอันนี้ก็เป็นนาลีบูรพาเหมือนกันแพงเหมือนกันต้นนี้ แต่นี่แพงสวยเนาะเนี่ยใบเขาจะยับเพื่อนๆยับย่นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย อันนี้ก็ฟอร์มกอธรรมชาติมีซ่องต้นแล้วก็มีลูกน้อยมาอีกหนึ่งต้นเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็ข้อที่ซ่องร้อยบาทเช่นกัน ซ่องร้อยบาท เฮ้ยเพลงเราเข้าในนี้ป่าวะ เดี๋ยวนั้นลิขสิทธิ์อีก ลืมนึก นี่นะจ๊ะ สองร้อยบาทเหมือนกันจ้า นี่ อึ๊บ ต่อไป อันนี้มีนามว่าหม้อจินดาเพื่อนๆ หม้อจินดาใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะ อันนี้หม้อจินดาต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่สองร้อย เอาร้อยแปดสิบพอ หม้อจินดา อุ๊ย ร้อยแปดสิบ อันนี้หม้อจินดานะ พอแก้แล้วจะเป็นใบซี่ชมพูนะจ๊ะ หม้อจินดา วันนี้ป้าอ้อยปลูกไปแล้ว เตรียมเพาะชิ้นไปแล้ว หม้อจินดา หม้อชาญยุทธ อุ้ย อันนี้ไม่ค่าย อันนี้คือแตงโม เพื่อนๆมาอวดก้อนมีมาอีกแล้วนะ ไม่ค่าย เสียใจ เก็บ ห้ายักษ์แตงโมอ่ะ อ้าวเพื่อนๆกอนี้ใคร ใครมาก้อนได้ก้อนนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้านับหกนับเจ็ดนั่นแหละ ไปเรื่อยปอยจะบอกว่ามันคือลูกไม้ แต่ใบเงาวับนี่เพื่อนๆเห็นกระแดดไหมนี่ สะท้อนแสง โอ้โห เอาไปตั้งนี่ดังแบบแดงแป๊ดแป้ นี่ เอาไปเปลี่ยนกระถางสิบนิ้วนะ แปดนิ้วยู่ไม่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆมันจะวิ่งออกจากนอกกระถางนะจ๊ะ ใครจะรับกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาท ลูกไม้ใบแดง รับรอง คุ้มเพื่อนๆ ทุกอย่างมีค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ เมาเมาที่ซี่กระถางได้เหมือนเดิม ลูกไม้ เมื่อกี้บอกกี่บาทวะ สามร้อยเหรอ โอเค ลูกไม้ใบแดงนะ ลูกไม้ใบแดง สามร้อยนะจ๊ะเพื่อนๆ ใครจะมาต่อเยอะนะ ถ้าซื้อไล่กระถางก็โอเค ต่อได้ กระถางเดียวอย่าต่อนะ ขี้เกียจตอบนี่นะจ๊ะ นี่สามร้อยบาท สวยๆ เอิบ อ่า อันนี้คือยอดมงกุฎเพื่อนๆ ยอดมงกุฎด่าง นี่ อุ๊ย เพื่อนๆเห็นด่างป่ะหรือแดดส่องมองไม่เห็น นี่ นี่นะจ๊ะ ยอดมงกุฎด่างต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบบาทด่างทุกใบนะจ๊ะ ดูซีรีส์ก็กำลังมันเลย ยอดมงกุฎ อุ๊ย เคี่ยงไงเนี่ย กุด ร้อยแปดสิบ ยอดมงกุฎ อุ๊ย ทิมผิดอีก โอ้ อะไรก็ไม่รู้ นี่ ยอดมงกุฎแคปไว้เลยนะจ๊ะ ทุกอย่างมีอย่างละกระทั่งนะจ๊ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา บอนซี่ปอยจะไม่มีการซ้ำซ่องนะ ไม่ได้ยิ่งหรอกจ๊ะ เพราะว่ามีอย่างละกระทั่ง เออ นั่นแหละ ขัดเอามาแค่นั้น เพราะฉะนั้นใคร โอ๊ย ใคร หมายแทง ใครมาก้อนก็จะได้ก้อน ไม่ต้องเสียใจจ้ะ ถ้าใครไม่ได้ก็รอรอบต่อไปเพื่อฟุกเจอ ต้นเนี้ยโอ้โหสวยมากเลยป้าอ้อยจะบอกว่าอันนี้คือบันดาลทรัพย์ เขาจะกัดซี่ได้สวยยอดเยี่ยมยิ่งกว่านี้อีกนะจ๊ะ ในเมื่อเวลาเขาแก้เนี่ยบันดาลทรัพย์ เพื่อนๆเห็นไหม <laughs> รู้สิ บันดาลทรัพย์ต้นนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะพอเป็นไซส์แม่พันธุ์ไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วได้เลยนะจ๊ะบันดาลทรัพย์ใบเขาจะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะจ๊ะ สองร้อยเมื่อกี้บอกอะไรสองร้อยห้าสิบเหรอ บันดาลทรัพย์ <laughs> ไม่ใช่มุกลืม บันดาลทรัพย์นะจ๊ะ บันดาลทรัพย์ สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะ นี่ ไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วได้เลยนี่ รับรองเพื่อนๆอ้าวสวยจริงให้ดู แคปด้วยแคปหน้าจอไปด้วยใครจะเอาเนาะแล้วพนันก็ส่งรูปให้ป้าอ้อยได้ในไลน์ อันนี้มีนำเสนอเพื่อนๆป้าอ้อยจะบอกว่าบอนต้นนี้สวยมากป้าอ้อยให้ดูนี่ นี่หนึ่งใบ นี่สองใบนี่ เพื่อนๆดูดูความสวย ป้าอ้อยจะบอกว่ารับมาแพงด้วย เชื่อไหม แล้วก็เป็นฟอร์มกอธรรมชาติของเขาด้วยนะนี่เห็นไหมแล้วทรงใบเนี่ยมัน มันเป็นลูกไม้ยักษ์สักอย่างหนึ่งน่าจะ ยักษ์ผสมกับไอเนี้ย ที่ป้าอ้อยค่ายไปแล้ววะ อะไรวะ อ่าเท้าฮิรันพนาซูนเนี่ยเพื่อนๆดูสิดูทรง นี่เห็นป่ะจ๊ะ นี่ดูทรงนี่ทรงใบเขาจะเหมือนกันเลย ไม่ใช่เท้ามาห้าผลนะเพราะว่ามาห้าผลจะต้องป้ายเนี่ยมันแดงจะสะดือทั้งนั้นเลย แต่มันไม่ใช่เท้าฮิรันนะจ๊ะมันคือลูกไม้ กระถางนี้ใครจะรับ มีไล่ต้นอยู่นะจ๊ะกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่ ข้อที่สองร้อยแปดสิบบาทจ้ะเพื่อนๆสองร้อยแปดสิบเนาะ นี่ ลูกไม้ ลูกไม้เท้าฮิรันนะป้าอ้อยจะเขียนว่าลูกไม้เท้าฮิรันนะ อันที่จริงเขาบอกเท้าฮิรันกับยักษ์ก็แหละ ลูกไม้เท้าฮิรัน เท่ากับ อืม เท่าไหร่นะสองร้อยแปดสิบ อืม ไม่ลืม เอาละจ้าวันนี้ป้าอ้อยก็มี เดี๋ยวก่อนนี้เห็นปะ เนี่ยดูใบนี้สิเห็นปะเพื่อนๆเห็นไหมสวยก็บอกเลย ดูเม็ดข้างล่างดิไม่ได้สวยแต่ข้างหน้านะข้างล่างก็สวยเห็นไหมจ๊ะ นี่ บอกแล้วสวยจริงๆป้าอ้อยต่อเขานะให้เมื่อราคาลูกไม้ทั่วไปเขาไม่ให้ ก็เลยเอามา ไม่มีใครซื้อก็ขาย อันนี้นะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็จะมีเนี่ยนะต้นไม้มาแบ่งปันเพื่อนๆตามนี้เนาะเพื่อนๆใครที่สนใจป้าอ้อยก็ทักหาป้าอ้อยได้เลย สนใจต้นไหนก็โทรมาสั่งซื้อหรือ add ไลน์ได้เบอร์โทรของป้าอ้อยก็จะทิ้งไว้นะปก YouTube ของป้าอ้อยทุกวันเนาะเพื่อนๆเนาะสุดท้ายนี้ป้าอ้อยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะขอขอบคุณจากใจจริงๆ แล้วก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก้าทุก ๆ คนเลยนะจ๊ะขอขอบคุณจากใจจริง ๆ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขเนาะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า